สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายไหมสิพามาเก็บบักแอปเปิล เก็บหมากแอปเปิลไปเฮ็ดน้ำผลไม้จ้า มามามา มาเก็บบักแอปเปิลนำกันเลย ปีนี้พ่อใหญ่บอกว่าเป็นปีที่ผลไม้ที่แย่ที่สุดเลยจ้า บ่ค่อยสวยงาม ลูกก็บ่งามจ้า แมงก็กิน ยายไหมกะสิเก็บให้พ่อใหญ่เฮ็ดน้ำหวานเนาะจ้ะเนาะ แล้วกะที่เหลือเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดอันเหล้าเก็บไว้ถ้ากินจ้ะ ไว้ถ้าใส่อาหาร ไว้ถ้าปรุงอาหาร ฝรั่งอยู่ทางนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดอาหาร เพิ่นก็สิใส่วิสกี้ ใส่เหล้าขาวนำจ้ะ สิเฮ็ดจากผลไม้จ้ะ แอปเปิลที่เกิดจากสวนนี่กะบ่ค่อยได้ดูแลจ้ะ ปล่อยให้เพิ่นเป็นไปตามธรรมชาติ คือจั่งบักม่วงบ้านเฮานั่นแหละจ้ะ ปลูกไปพอได้เป็นฮ่มเป็นเงา แล้วกะได้กินหมาก ได้กินลูก กินผลเพิ่นจ้า เดี๋ยวยายไหมก็สิวางกล้องซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ ยายไหมก็ถือกล้องผู้เดียวจ้ะ เก็บผู้เดียว ยายไหมก็สิปีนขึ้นไปเก็บอยู่เทิงอันยอดๆ เทิงอันง่ามันพุ้นจ้ะ เดี๋ยวก็สิถือกล้องไปนำ แล้วก็เก็บไปนำ ก็สิหัวตกอันต้นอันหมากแอปเปิลล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายไหมวางกล้องก่อนเด้อ เก็บแล้วเดี๋ยวยายไหมสิมาโชว์ผลงานให้เบิ่งจ้า ไปกันเลย ไปเก็บบักแอปเปิลกันเลยจ้า หลังจากที่ยายไหมเก็บบักแอปเปิลเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวก็สิเอาไปให้บริษัทเพิ่นเฮ็ดน้ำหวานเนาะจ้าเนาะ เหลือจากนั้นพ่อใหญ่เพิ่นก็สิเฮ็ดวิสกี้จ้า ไว้ผสมอาหาร ลางเทื่อเพิ่นก็เอาออกมาดริงก์ ยามเพิ่นอยากสิครึ้มอกครึ้มใจดริงก์เพิ่นนั่นล่ะจ้า ก็คือเหล้าขาวบ้านเฮานั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง รสชาติมันนั่นน่ะ ฝีมือเก็บบักแอปเปิลยายไหมจ้า เสี่ยงชีวิตขึ้นไปเทิงยอดพุ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปีนขึ้นไปเทิงยอด แต่ว่าปีนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละจ้า ส่วนที่เหลือจากที่ส่งไปเฮ็ดน้ำผลไม้น้ำหวาน พ่อใหญ่เพิ่นก็สิเฮ็ดวิสกี้จ้า ยายไหมก็สิบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าก็ต้องซอยลาวจับเนาะจ้ะเนาะ หลังจากเฮ็ดออกมาแล้ว ก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละจ้า เดี๋ยวก็สิปิดฝาจ้า สำหรับคลิปนี้ยายไหมก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ดูแลสุขภาพ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ การ์ดอย่าตกเด้อจ้า อยู่ทางเมืองไทย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายไหมเด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ